การที่เราใช้ถ้วยอนามัยหรือผ้าอนามัยแบบสอดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราสูญเสียคุณค่าของผู้หญิงไป ไม่อยากให้ผู้หญิงไทยอ่ะเอาคุณค่าของเราไปจำกัดกับคำว่าพรหมจรรย์ของผู้หญิงอย่างเงี้ยมันมีอีกหลายมิติมากๆที่สร้างคุณค่าให้กับผู้หญิงอะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ พัทยาธนศรีวณิชชัยค่ะ ปัจจุบันก็ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ตอนนี้ก็มีทำธุรกิจแบรนด์ใหม่เป็นถ้วยอนามัย Happi Cup ค่ะ ถ้วยอนามัยอ่ะมันคือสิ่งที่ผู้หญิงใช้แทนผ้าอนามัยเวลามีประจำเดือน วิธีการใช้ก็คือเราจะพับแล้วก็สอดใส่มันเข้าไปในช่องคลอด แล้วก็ปล่อยให้มันกางออกเพื่อรองรับประจำเดือนนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับผ้าอนามัยแบบแผ่นและแบบสอดแบบนั้นนะคะจะเป็นเทคนิคในการซึมซับซึ่งจะเป็นขยะที่เหลือกับโลกนี้แต่ถ้วยอนามัยอะค่ะก็คือพอรองรับประจำเดือนเสร็จเราถอดออกมาเราเททิ้งเราสามารถใช้ถ้วยเนี้ยใช้ซ้ำได้ถึงสิบปีเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เหลือขยะเลย อีกอย่างหนึ่งที่ดีกว่าก็คือมันให้เรื่องความสบายเวลาที่ใส่อยู่อะจะรู้สึกเลยว่ามันเหมือนเราไม่มีประจำเดือนเลยทั้งที่เรามีประจำเดือนนะคะเพราะมันไม่มีเลือดไหลออกมาเลยนั่นเอง ถามว่ารู้จักถ้วยอนามัยครั้งแรกเมื่อไหร่คือย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบแปดอะค่ะเราอะได้อ่านเรื่องถ้วยเนี้ยจากเพจเพจหนึ่งซึ่งเราก็แบบเฮ้ยมันคืออะไรมันแปลกใหม่มากสำหรับเราเราก็พยายามหาข้อมูลแต่ณตอนนั้นน่ะข้อมูลภาษาไทยหายากมากแล้วหาซื้อชิ้น Product เนี่ยก็หาซื้อยากคือต้องหาซื้อมาจากต่างประเทศสั่งทางเว็บไซต์แล้วก็ชิปปิ้งเข้ามาในเมืองไทยอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นประมาณครึ่งปีแปดเดือนประมาณเนี้ยค่ะเราก็ไปเที่ยวมาลดีฟสองวันสุดท้ายเราประจำเดือนมาการที่ประจำเดือนมาที่มาลดีฟเนี่ยเป็นอะไรที่แบบทรมานมากเพราะว่าคนอื่นจะได้เล่นน้ำในขณะที่เราใส่ผ้าอนามัยเราได้แต่นั่งดูเขาอยู่บนบกอย่างเงี้ยค่ะกลับมากรุงเทพนะคะที่คุณน้าเราที่ไปทริปเดียวกันเนี่ยเขาไปสิงคโปร์ต่อแล้วเขาก็ไปเจอถ้วยเนี้ยขายอยู่ในร้านร้านหนึ่งเขาก็เลยถามเราว่าเอาไหมแล้วก็เลยบอกว่าเออเอามาเลยซื้อมาให้หน่อยอันไหนก็ได้ลองซื้อให้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอกลับมาเราก็ตั้งอยู่ประมาณหนึ่งเดือนเพราะว่ากลัวที่จะใช้แล้วก็แบบมันไม่มีข้อมูลอะเนาะแต่ว่าพอวันที่ได้อยู่บ้านเราก็เลยตัดสินใจว่าเออเนี่ยเราเสียเงินซื้อมาแล้วเราต้องลองใช้แล้วล่ะก็เลยลองใช้พอลองใช้เสร็จปั๊บโอ้เท่านั้นนะคะโลกเปลี่ยนคือมันสบายมากมันไม่เคยคิดเลยว่าการมีประจำเดือนที่เราเคยทรมานอยู่ทุกวันมันจะสบายได้ขนาดนี้หลังจากนั้นเราก็ใช้ไปประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วเราก็เลยเริ่มบอกคนรอบตัวคือใช้จนคล่องแล้วอย่างเงี้ยค่ะบอกคนรอบตัวแล้วก็เริ่มแชร์ในโซเชียลมีเดียเออมันจะดีไหมถ้าเราสามารถทำถ้วยอนามัยขึ้นมาแล้วมีข้อมูลภาษาไทยให้เขาใช้มีแอดมินที่คอยช่วยตอบคำถามหรือคุณหมอที่คอยให้คำปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หาซื้อได้ง่ายซื้อได้ในเมืองไทยเลยโดยไม่ต้องเสียค่าชิปปิ้งไม่ต้องรอนานอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นและแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอ่ะได้มาทำแบรนด์ถ้วยอนามัย ผู้หญิงอ่ะมันจะมีทั้งปัญหาหนึ่งคือปัญหาแบบเหนอะหนะเฉอะแฉะอาการที่สองคือการอาการแพ้คนที่แพ้มันก็จะมีแบบผดขึ้นอยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็คือมีอาการขาหนีบดำจากผ้าอนามัยอ่ะอันที่สามก็คือมีอาการซึมเปื้อนอีกอย่างหนึ่งคือมันมีข้อจำกัดเยอะมากเช่นเราไม่สามารถเล่นกีฬาบางประเภทได้ที่มันต้องมีการตีลังกาเราไม่สามารถว่ายน้ำดำน้ำได้กิจกรรมพวกนี้ต้องถูกงดไปเลยถ้าเราใช้ผ้าอนามัยอย่างเงี้ยค่ะตอนที่เราเริ่มเล่าให้คนอื่นฟังและคิดชื่อแบรนด์เราก็เลยบอกว่าเออเนี่ยมันใช้แล้วมัน happy จริงๆนะเพราะมันจำกัดข้อเหล่านี้ของผู้หญิงไปหมดเลยที่สำคัญก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ save เงินในกระเป๋าเพราะมันประหยัดได้เยอะมากๆอย่างเงี้ยค่ะถ้วยอนามัยถ้วยหนึ่งอะค่ะมีอายุการใช้งานมากสูงสุดถึงสิบปีเลยขึ้นอยู่กับการรักษาแต่ขอ confirm ว่าใช้ถ้วยอนามัยแล้วมันจะรู้สึกสะอาดกับบริเวณนั้นกว่าใช้ผ้าอนามัยจริงๆ ลองคิดภาพตามว่าปกติแล้วผู้หญิงคนคนหนึ่งมีประจำเดือนในหนึ่งรอบเดือนเนี่ยใช้ผ้าอนามัยกี่แผ่นมันเป็นขยะมหาศาลแล้วมันก็เป็นค่าใช้จ่ายมหาศาลของผู้หญิงเหล่านั้นเหมือนกันแต่ถ้วยอนามัยคุณมีถ้วยเดียวจบเลยหรือยังเก่งก็อ่ะสองถ้วยสำหรับคนที่ต้องการความสะดวกในการสับเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะเออมันทำให้เราลดค่าใช้จ่ายตรงนั้นได้เยอะมากมันก็เลยมีประโยชน์ที่อยากให้ผู้หญิงอ่ะเปลี่ยนมาลองใช้ถ้วยอนามัย happy มาในจังหวะที่โซเชียลมีเดียมันเข้าถึงหมดไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook Twitter เราเราอะเคยคิดว่ามันก็เป็นการยากเหมือนกันเนาะที่จะมาบอกให้คนอะเปลี่ยนจากแบบแผ่นไปเป็นแบบสอดจริงๆมันค่อยๆเปิดมากขึ้นคนที่กลัวอยู่มันก็มีแหละเป็นกลุ่มใหญ่แต่มันมีกลุ่มที่เริ่มกล้ามาลองใช้เริ่มมองหาอะไรที่ดีกว่าสำหรับตัวเองแล้วพอเขาเริ่มลองใช้อะคือถ้วยอนามัยเป็น product ที่มันว้าวจริงๆมันใช้แล้วมัน life changing จริงๆสำหรับผู้หญิงหนึ่งคนเนี้ยค่ะ คือผู้หญิงไทยมันเป็นผู้หญิงที่มีความเชื่ออะไรแปลกๆหลายอย่างเหมือนกันเนาะอย่างเช่นเคยได้ยินไหมเรื่องแบบมีประจำเดือนแล้วต้องไปนั่งถัดบันไดเพื่อให้ประจำเดือนมันมาวันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางบ้านเขามีเรื่องของแบบถ้ามีประจำเดือนอยู่ห้ามไปวัดหรือมีประจำเดือนอยู่แล้วห้ามยืนอยู่ชั้นสองเหนือกว่าผู้ชายในบ้านเพราะว่ามันคือแบบสิ่งไม่ดีหรือสิ่งเลวร้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกเรื่องนึงที่แบบดูสำคัญมากๆมากๆสำหรับคนไทยคือเรื่องของการรักษาพรหมจรรย์ซึ่งเราอะไม่ได้บอกว่าการรักษาพรหมจรรย์ไม่ดีนะแต่ว่าบางทีอะเยื่อพรหมจรรย์ของเรามันขาดตั้งแต่เราทำกิจกรรมแล้วเช่นเราไปฉีกขาเราไปวิ่งเราไปกระโดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะบอกว่าจริงๆมันก็คือเรื่องของร่างกายเราอะไรอย่างเงี้ยการที่เราสอดหรือการที่เราใช้ถ้วยอนามัยหรือผ้าอนามัยแบบสอดเนี่ยมันมันไม่ได้หมายความว่าเราสูญเสียคุณค่าของผู้หญิงไปไม่อยากให้ผู้หญิงไทยอ่ะเอาคุณค่าของเราไปจำกัดกับคำว่าพรหมจรรย์ของผู้หญิงอย่างเงี้ยมันมีอีกหลายมิติมากๆที่สร้างคุณค่าให้กับผู้หญิงอะค่ะเราอยากให้คุณแบบเออเข้าใจร่างกายตัวเองสามารถมีความสุขกับร่างกายของตัวเองได้มากกว่า จริงๆมันคือแค่ small change นิดเดียวหรือความกล้าที่จะลองนิดเดียวมาจะทำให้คุณเกิดสิ่งอะไรใหม่ๆได้อีกเยอะมากนะคะในวันนี้ที่ถ้วยอนามัยอ่ะมันแพร่หลายมากขึ้นในประเทศไทยแล้วมันสามารถหาซื้อได้ง่ายในประเทศแล้วคือเราจะบอกว่าในเมื่อวันนี้มันง่ายขึ้นสำหรับการที่คุณจะลองหนึ่งอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอย่างเงี้ยเราก็อยากจะสนับสนุนให้มาลองกันนะเพราะว่าสุดท้ายถ้าเราไม่ลองเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเออมันมีสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่เราใช้อยู่จริงๆอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะฝากแบรนด์ถ้วยอนามัย Happi Cup ของเรามากๆนะคะ เป็น Product ที่กล้าพูดได้เลยว่าเป็นคนไทยทำแล้วเราทำออกมาได้แบบตั้งใจทำคุณภาพดีนะอยากให้ทุกคนมาลองว่าแบบถ้วยอนามัยจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวแล้วมันไม่ได้ยุ่งยากเหมือนที่คุณคิดกลับกันมันเพิ่มความสบายของประจำเดือนในชีวิตคุณได้มากกว่าเดิมด้วยอย่างเงี้ยคุณสามารถว่ายน้ำดำน้ำไปเที่ยวเล่นได้ลดอาการเหนอะหนะอาการซึมเลอะเปรอะเปื้อนได้หมดเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าใครยังไม่กล้าใช้จริงๆแค่เข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าในแบรนด์ของเราเราจะมีทั้งแอดมินแล้วก็ทั้งคุณหมอที่คอยช่วยตอบคำถามตลอดสามารถ request คุยกับคุณหมอได้เลยโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย